สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับก็พบกับผมเช่นเคยนะครับเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถ ยี่ห้อหลักเลยนะครับเป็น Isuzu นะครับผม เป็น Isuzu ตัวนี้เลยครับ 1.9 Blue Power นะครับเป็นตัว 4 ประตูนะครับเป็นตัว 1.9 Z นะครับผม Z Highlander Prestige นะครับผมไอตัวท็อปสุดเลยนะครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินฉ่ำๆเลยนะครับคันนี้สีสวยมากนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะครับแล้วจะพาดูว่ารถที่ไม่มีอุบัติเหตุนะครับต้องดูตรงไหนบ้างนะครับคันนี้นะครับทางร้านนะครับ ขอการันตีเลยนะครับว่าเป็นรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำมานะครับทางร้านมีบัตรการันตีให้นะครับมีชนมีพลิกคว่ำนะครับยินดีรับคืนนะครับแล้วก็มีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ 20,000 บาทนะครับก่อนอื่นนะครับ รถคันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรามีบริการนะครับทำสัญญาให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถนะครับฟรีที่50 กิโลเมตรแรกนะครับนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Z นะครับผม Z Prestige ตัว Highlander นะครับ4ประตูนะครับไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม LED นะครับแล้วก็มีคิ้วโครเมียมตรงนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับตอนขับจะมีไฟ Daytime Running Light วิ่งอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับมีนะครับคันนี้นะครับ ได้ยางใหม่เลยนะครับทางร้านเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับใครที่ซื้อไปแล้วก็ ใช้อย่างเดียวเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ บันไดข้างมาครบเลยนะครับผมจะพาดูช้าๆนะครับ ลูกค้าจะได้ดูรถไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีตำหนิหรือจุดที่ต้องแก้ไขตรงไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าผมเห็นผมก็จะชี้บอกเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับประตูซ้ายนะครับผม ก็จะพาดูนะครับว่ารถเดิมนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับน็อตทุกตัวไม่เคยถูกขันนะครับไม่เคยถูกขยับนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Z นะครับก็จะมีหนังสีน้ำตาลนะครับ หุ้มไว้อยู่นะครับผมแล้วก็มีแถบสีดำตรงนี้นะครับ น็อตไม่เคยถูกขันไม่ถูกขยับนะครับ ดูที่เม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์คโรงงานนะครับ ครบถ้วนครับ นะครับ ไม่เคยทำสีไม่เคยโป๊ไม่เคยเคาะนะครับผม มอง เห็นชัดๆเลยนะครับ สวยนะครับคันนี้ รับประกันอันนี้เป็นประตูหน้าซ้ายนะครับ ผมจะพาดูทุกบานนะครับแบบนี้เลยนะครับ เหล็กบางนะครับไม่เคยเคาะทำสีเลยนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็สวยมากๆครับสวยมากๆนะครับ นี่นะฮะ เสาประตูนะครับ น็อตนะครับผม ไม่เคยถูกขันเลยนะครับไม่เคยถูกขยับเลยนะครับ ทุกตัวนะครับทุกจุดนะครับ พาดู ทุกบานนะครับเหมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยได้มาดูเอง นะครับเห็นรถด้วยนะครับดูรีวิวไปด้วยนะครับรถสีเดิมๆนะครับสวยๆนะครับคันนี้มีการปัดลบรอยนะครับขัดเงานะครับอันนี้ผมแจ้งเลยนะครับ ว่า เรามีการ ปัดลบรอยให้นะครับ ดูนี่ครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ พาดูนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คโรงงานนะครับ ไม่เคยถูกเคาะถูกทำสีนะครับเหล็กบางนะครับผม พาดูทุกจุดเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าซื้อรถที่นี่นะครับจะเป็นรถชนหรือรถคว่ำหรือเปล่านะครับทางร้านเรา การันตีนะครับผมพาดูเองนะครับให้ดูทุกจุดหมายความว่าท่านได้มาดูด้วยตัวเองนะครับเราจะ ไม่ขายรถชนรถคว่ำให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับ สบายใจได้เลยนะครับเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมจะพาดูอีกทีนึงนะครับจะพาดูรอบๆก่อนนะครับแล้วก็ ดูสภาพรถก่อนนะครับว่าไม่ชนไม่คว่ำเขาดูกันยังไงนะครับ กันชนหลังมีนะครับคันนี้มีกล้องด้วยนะครับสังเกตดีๆนะครับกล้องจะอยู่ ข้างๆมือเปิดนะครับข้างๆมือเปิดของ รถนะครับฝาท้ายนี้นะครับตรงนี้นะฮะ ครับ นี่นะครับ ดูได้เลยนะครับผมพาดูทุกจุดเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยนะครับไม่เคยเคาะไม่เคยถูกขันนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ไม่เคยถูกขันเลยนะครับ ซีลนะครับฝาท้ายเดิมนะครับ ซีลฝาท้ายเดิมทุกจุดนะครับ น็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์คโรงงาน ด้านหลังก็ ยังเดิมอยู่นะครับ คุณโยขยับออกไปหน่อยนะครับผมรีวิวอยู่ โอเคเดี๋ยวดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างกัน ช่วงล่างก็เดิมนะครับแห้งๆนะครับ ล้อยางอะไหล่นี่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ ดูได้เลย นะครับช่วงล่างสวยมากครับคันนี้เดิมๆนะครับ ช่วงล่างเดิมๆตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ Prestige นะครับ Z Prestige ตัวท็อปนะครับ Highlander เป็นเครื่อง 1.9 นะครับสีน้ำเงินนะครับ ปี 62 นะครับคันนี้ 2562 ได้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับได้ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับHighlander นะครับ สีน้ำเงินนะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวพาดูประตูนะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับ ประตูด้านขวาหลังขวานะครับ ซีลทุกจุดนะครับเดิมนะครับน็อตไม่เคยถูกขันไม่เคยถูก ขยับนะครับ ดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ดึงดูนะครับนี่ เฮดอาร์ค โฟกัสหน่อยฮะ <laughs> กล้องนิดนึงนะครับ โฟกัสละนะครับเห็นไหมครับมันจะ สวยงามแบบนี้นะครับก็คือไม่เคยถูกเคาะนะครับไม่เคยถูก ทำสีนะครับเหล็กก็จะเรียบ นะครับบางนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีสีโป๊ะนะครับ สวยงามนะครับ บางๆนะครับอันนี้หลังขวานะครับ ประตูหลังขวา นะครับ ประตูหน้านะครับผม โอเค ไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกขยับสักจุดเลยนะครับน็อตทุกตัวนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ พาดู ประตูหน้าขวากันแล้วนะครับอันนี้ ดึงให้ดูนะครับแล้วก็เวลาลูกค้าไปดูรถนะครับ ก็จำตรงนี้ไปใช้ก็ได้นะครับผมรถที่ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำนะครับเหล็กจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ จะต้องเป็นลักษณะนี้คือบางนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยมันจะเรียงตัวไม่สวยแล้วครับมันจะเป็น คล้ายๆฟันปลานะครับมันจะไม่ตรงเป๊ะนะฮะ ที่สำคัญคือมันต้องบางนะครับเหล็กต้องบางนะครับไม่ใช่ว่าเราเปิดมาปุ๊บตรงนี้หนานะครับแล้วก็ เม็ดอาร์คเนี่ยเรียงสวยเลยนะครับอันนี้คือฝีมือคนแล้วนะครับตัวนี้คือไม่ใช่แล้วนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับ มันจะบางนะครับแล้วก็เรียงตัว ไม่ได้เป็นตรงขนาดนั้นนะครับสังเกตดีๆนะครับอาจจะ ลึกมั่งตื้นมั่งนะครับอาจจะสลับกันไปนะครับแล้วก็ส่องดูภายในนะครับ เหล็กก็ต้องบางเหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยขอทำสีนะครับอันนี้คือรถเดิม จากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับผมทุกคันนะครับสำหรับท่านที่มีรถที่ซื้อใหม่นะครับก็สามารถเช็คได้นะครับว่าเป็นตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ รถเดิมๆนี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ น็อตนะครับไม่เคยถูกขันไม่เคยขยับนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับสังเกตดูว่ากุญแจรีโมทเนี่ย มีหนึ่งดอกนะครับแล้วไม่มีกุญแจไขตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มกดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับภายใน นะครับก่อนอื่นแล้วก็ดูที่ถุงลมก่อนนะครับซ้ายขวานะครับไม่เคย ถูกใช้งานนะครับผมด้านซ้ายนะครับคอนโซลสวยมากครับ จอนะครับมาจากโรงงานนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เร่งเสียงลดเสียงได้นะครับแล้วก็ ปรับที่ตรงนี้เลยนะครับรับสายได้นะครับถุงลมนิรภัยอยู่ในนี้นะครับไม่เคยถูกใช้งานนะครับปุ่มกดสตาร์ทนะครับเพียงแค่เรานะครับเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็กดสตาร์ท นะครับ ต้องเข้าใกล้นิดนึงนะครับ อ๋อกุญแจ Push Electric ถ่านน่าจะใกล้หมดครับ สักครู่นะครับ เมื่อกี้ผมยังสตาร์ทอยู่เลย น่าจะถ่านใกล้หมดนะครับ อนุญาตวาง จะดูเลขใหม่ซะหน่อย <laughs> สักครู่นะครับ อยู่แถวไหน ถ่านหมดครับถ่านรีโมทมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอเค ถ่านรีโมทนะครับอาการนี้คือถ่านรีโมทของเราใกล้จะหมดนั่นเองนะครับสังเกตดูผมกดปุ๊บเนี่ย ไฟมันไม่ค่อยติดนะครับโอเคตอนนี้คือได้แล้วนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับเป็นไมล์แท้จากโรงงานนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 52,484 กิโลเมตรนะครับ 52,000 นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่านรีโมทให้นะครับก็จะง่ายขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้คือถ่านรีโมทจะหมดนะครับก็เลยจะติดยากนิดนึงนะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับเราสามารถเลือกอุณหภูมิได้แล้วกดคำว่า auto มันก็จะปรับแรงลมเองนะครับผม ตัวเครื่องเล่นก็เป็นจอนะครับสัมผัสได้นะครับเปิดบลูทูธเชื่อมต่อ กับมือถือของเรานะครับ หลังคานี่สวยมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับหลังคาสวยมากๆนะครับแผ่นบังแดดนี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับ ดูได้นะครับหลังคาสวยๆนะครับ ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับผมคู่หนึ่งนะครับ เบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับไม่ขาดนะครับ สวยงามนะครับพร้อมใช้งานมากๆนะครับ เบาะนั่งข้างคนขับก็สีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ สวยนะครับ อันนี้สำเนาเล่มนะครับ จดทะเบียนนะครับ ปี 2562 นะครับคันนี้ปี 62 นะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ 1,898 นะครับ เรียกเครื่อง 1,900 นะครับผม150 แรงม้านะครับคันนี้ เลขไมล์ 52,000 อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ มี ปรับมองข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบช่วยในการ ล็อกความเร็วในการลงเขาด้วยนะครับ กล้องผมเข้าไม่ถึงโอเคไฟหน้านะครับ ผมเป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าปรับไฟฟ้ากระจก บานข้างทุกบานไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์เป็น 6 เกียร์นะครับ เกียร์ถอยหลังจะต้องผลักเลยล็อกนี้ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปนะครับ สังเกตดูคือถ้าเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ พอเราขึ้นเกียร์ถอยเสร็จปุ๊บ จะมีเสียงตี๊ดเมื่อกี้นะครับ ดังขึ้นมา 3 ครั้งนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ตรงนี้คือจอนะครับ ที่อยู่ด้านหลังรถนะครับ พอเราผลักลงมาก็จะ หายเหมือนเดิมนะครับ เกียร์หนึ่งคือผลักแค่แบบตึงมือเท่านั้นเองนะครับ ตึงแล้วก็ผลักขึ้นไป อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้คือเกียร์สองนะครับ ถ้าจะถอยหลังก็คือต้องผลักเลยล็อกอีกนิดนึงแบบนี้ นะครับ ก็จะดังขึ้นมาติดติดติดโอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ ยางก็ได้ยางใหม่ด้วยนะครับ รถเนี่ยพร้อมใช้งานมากๆเนี่ยครับ พอตอนเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ไฟ Daytime Running Light จะติดขึ้นมานะครับ ซ้ายขวานะครับ สีน้ำเงินสวยมากครับคันนี้ รถรับประกันนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการนะครับทำสัญญาให้ที่บ้านนะครับ และมีบริการส่งรถด้วยนะครับ 50 กิโลเมตรแรกนี่เราส่งฟรีเลยนะครับ น็อตนะครับผมทุกตัวนะครับ ไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ ซีลฝากระโปรงนะครับ เดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิม นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ซีลเดิมทุกอย่างนะครับคันนี้มีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ มีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปนะฮะ ไฟหน้าเดิมนะครับ มาร์คโรงงานนะครับผมอยู่ครบนะครับ รถไม่ชนไม่คว่ำนะครับ กระจังหน้านะครับ คานหน้านะครับ แล้วก็แผ่นเพจนะครับ คันนี้แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับผม แผ่นเพจหมุดดำนะครับ จากโรงงานนะครับ ตัวเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ ก็สภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ ชึบ สวยๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวผม ขออนุญาตแนะนำรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ Isuzu นะครับ d-max 1.9 นะครับ Blue Power ตัว Z Prestige Highlander นะครับคันนี้รถปี 2562 นะครับ 2562 ราคานะครับ 578,000 บาทนะครับ 578,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ หรือทักเข้ามาก็ได้นะครับ ติดต่อ Facebook ก็ใช้ชื่อนี้เหมือนกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ